สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ที่เกี่ยวกับการมุงสแลนนะครับสำหรับปลูกต้นไม้ หลังจากที่ผมได้เอาปูน หล่อ ไอโอบเสาโอบค้นเสาแล้วก็เอาลงหลุมเรียบร้อยแล้วไปหก หกต้นเนาะเป็นเสาเล็กกล่องนะขนาดเล็ก เอาแค่พอมุงสแลนได้ คลิปนี้ทั้งคลิปก็จะเป็นเกี่ยวกับการมุงสแลนแล้วก็ท้ายคลิปก็ที่อธิบายว่ามีกระบวนการแล้วมีอุปกรณ์ที่อย่างในที่ใช้อยู่นะครับก็ไปติดตามรับชมคลิปได้เลยนะครับเป็นคลิปแบบเฮ็ดเร็วๆนะครับ ไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนเกี่ยวกับ ขึงสลิงก่อนนะครับตอนแรกตอนแรกก็วางแผนไว้ว่าเอาเฉพาะสลิงมาขึงนะครับก็ให้ขึงจากจั่วหน้าบ้านนะครับ ไอ้ตัวชายคาหน้าบ้านนั้นมันจั่วชายคาหน้าบ้านนะครับขึงไปโยงกับเสาหกต้นที่เห็นในคลิปนะครับ ขั้นนี้คือขั้นตอนการขึงนะครับสลิงนี่ก็ซื้อมาเป็นม้วนนะครับม้วนใหญ่หนึ่งก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับได้ได้ประมาณร้อย ร้อยเมตรนะครับเป็นสลิงเส้นน้อย นะครับ อุปกรณ์ที่ใส่ก็มีที่เห็นนะครับมีบันไดกับนั่งร้านที่สามารถ จับเคลื่อนย้ายได้ นะครับอาศัยขึ้นลงขึ้นลงเอาเพราะมันปลอดภัยนะครับเพราะว่าตัวผมมันทรงออกอวบๆอ้วนๆหน่อยนึงขึ้นขึ้นบันไดในย่านเจ้าของ ล้มครับก็เลย เอาเป็นนั่งร้านมา มา มาใส่มันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ อุปกรณ์อุปกรณ์นะครับที่ใส่ในการยึดก็เป็นตัวนี้ครับผมบ่รู้ว่าเอิ้นเอิ้นว่าอย่างนะครับตัวล็อกเอาไว้ล็อกนะครับนี่ผมเอามาล็อกสลิงแล้วก็ตัว ไอ้ยึด สำหรับปรับปรับความตึงความหย่อนของสลิงนะครับ นะครับอุปกรณ์ตัดสลิงก็เป็นคีมนะครับคีมตัดเหล็กไอ้คีมตัดลวดมันนะครับตัดสลิงออก ส่วนหลังคานะครับผมใส่ตัวเป็นเหล็กกล่องนะครับยึด เพิ่มความแข็งแรงเพราะว่าสลิงเวลาล้มตีมันอีกกระเพื่อมนะครับ กระเพื่อมแล้วผมย่านตัวชายคาที่ต่อออกมามัน อ่ามันมัน มันพังอย่างประมาณนั้นแหละครับแล้วก็ ตรงหลังคานี่ตรงกลางนี่มันบ่มีแกนนะครับบ่มีเสา มันใช้เป็นการพิงกำแพงไว้ซื่อส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างเป็นเสา ไอ้ด้านข้างนี่บ่มีปัญหาครับเพราะว่ามันเป็นเสาค้ำอยู่แต่ตรงกลางเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่น่าห่วงที่สุด เพราะว่าถ้าโดยลำพังของมันแล้วมัน ก็พยุงตัวเองไว้ได้อยู่แต่ว่าถ้าเราเอาสลิงมาใส่แล้วถ้ามีลมกระเพื่อม อันเนี้ยมีปัญหาครับผมเลยเอาเหล็กกล่องมามายึด ยึดต่อตรงหลังคาไว้เพื่อบ่ให้ เวลามีลมกระเพื่อมมาหรือว่าสลิงมันตึงหลายจั่งซี้มันบ่ให้มันไปกระทบกับตัวกำแพงนะครับ บ่ให้มันร้าวบ่หยังบ่ให้มันหยังแล้วเพิ่มความแข็งแรง ก็ถือว่า แข็งแรงอยู่ครับหลังจากยึดไปแล้วนะครับสามารถ กดเออเดินขึ้นไปได้ ว่าบ่บ่บ่เอ่อบ่ยวบบ่หยังจักครับ ตึงตึงอยู่ครับก็ถือว่าโอเค นะครับ หลังจากที่ขึงสลิงเรียบร้อยนะครับ ลองมุงสแลนเบิ่งผลที่ได้คือ มันเป็นท้องสร้างอย่างที่เห็นนะครับ มันมันหย่อนเพราะว่าด้วยความที่ว่าเสาสองเสามันบ่มีคานยึดระหว่างเสาเลย ก็เลยต้องขึงเหล็กต่อครับ ขึงเหล็ก ทับอีกเที่ยหนึ่ง นะครับ เพื่อให้ เสาระหว่างเสานั้นมีตัวค้ำระหว่างกันนะครับ ก็ใช้เวลาเกือบมื้อคือกันครับ ในการขึงเหล็กตัวนี้ นะครับ ไปซื้อเหล็กมาใหม่ประมาณสามท่อนนะครับ สามท่อนแล้วก็ขึงแล้วก็เอาน็อตยึดเอาครับ นะครับ ใช้เวลาอยู่ เกือบมื้อในการขึงตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องตัดนำ ตัดก็ใช้เป็นตัวตัดเหล็กนะครับ เป็นคืออิหยัง บ่แม่นลูกหมูนะครับ บ่แม่นหินเจีย เป็นตัวตัดเหล็กนะครับ ของไฟเบอร์นะ นะครับ แล้วก็ ขันน็อตยึด วิวความคืบหน้าของการกางสแลมนะครับ ของเก่านี่ไม่ของเก่าของก้อนนั้นนะคือได้ขึงสลิงนะครับ ขึงสลิงแล้วก็ ฉีดโฟมอุดหูเสา เพื่อไม่ให้น้ำมันลงไปข้างต่ำนะครับ เดี๋ยวให้สนิมสนิมกิน บัดนี้ลองขึงสแลมเบิ่ง มัน เป็นท้องสร้างครับ มันย่อน พอมันย่อนปุ๊บก็เลย เอาเหล็กมายึด ระหว่างเสา ให้เบิดครับ ระหว่างเสา ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ หลังจากที่ยึดเหล็กไปแล้ว ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่า ตัวสแลมบ่เป็นท้องสร้างแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังยึดมื้อนี้ก็อีเดินหน้า ถึงผ้าสแลมนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสแลม อ่าสำหรับมุงหน้าบ้าน แล้วก็เหี่ยต้นไม้ขนเข้ามาอยู่ในสแลม นะครับ ก็บ่ได้มีหยังซับซ้อนหลายครับ ฐาน ฐานเสานะครับ ฐานเสาหมู่นี่ ก็ใช้เป็นการเอาปูนโอบ นะครับ ปูนโอบ ฐานเสาก่อนแล้วก็ขุดหลุมวางเสา นะครับ เว้นระยะประมาณ สองจุดหก เมตรบ่เกินนี้นะครับ ผมวัดระยะจากหัวแตะ เป็นไม้ไผ่นะครับ คร่าวๆวัดระยะจากหัวแตะนี่ ที่เป็นไม้ไผ่ ด้านบนมีสองอย่างก็คือ เอาเหล็ก นะครับเหล็ก เหล็กยึด แล้วขันน็อตยึดแล้วก็มีสลิง อ่าร้อยตามเสาเพราะว่าสลิงนี่เป็นตัวยึด จริงๆไม่ต้องใส่สลิงก็ได้ครับตอนแรกที่ผมใส่สลิงเพราะว่าตอนแรกผมมีคานเสานี่ พอมีคานเสานี่เขาใส่สลิงแล้วสแลมมันเป็นท้องสร้างครับมันมัน มันอ่อนมันอ่อนลง ก็เลยต้องใส่เสานี่ค้ำระวางเสาไว้ให้มันตึง นะครับเฮ็ดแบบ อ่าบ่ได้ซับซ้อนหยังบ่ได้มีคาน คานแบบเวลารองรับแบบนี้นะครับพอได้บ่ได้เฮ็ดแบบถาวร เฮ็ดกะว่าได้รื้ออนาคตอาจสิสร้างหยังขึ้นมาหม้องนี้ก็ต้องได้รื้อหม้องนี้ออก ย้ายประมาณนั้นก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ก่อนนะครับ ยึดติดกับ ชายคาบ้านนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับยาวไปเลย นะครับ อ่าตรง ตรงยึดตรงนี้ใส่เป็นลวดนะครับสังเกตเห็นบ่ เป็นลวด นะครับลวดนะ เห็นบ่ เป็นมันเป็นลวดนะครับยึดไป ยึดทั้งหมดเลยครับ อืม ยึดเป็นลวดลวดกันสนิมนะครับยึดเป็นลวดแล้วก็ มีส่ำนี้นะครับ อันนี้คือ อ่า ตรงสลิงนะครับ ที่ อ่าตรง จุดเชื่อมต่อนะครับของสลิงยกพุ่นคือมันนี่เป็นข้อต่อแบบปรับ ปรับไอ้ระดับได้ให้มันตึงมันหย่อน นะครับเพราะว่าตอนที่เขาขึงสลิงเนี่ยบางทีเขาอาจที่ ดึงบ่ตึงเขาก็ใช้วิธีการใช้ตรงนี้ขึงอีกเที่ยหนึ่งนะครับ เพื่อที่เขาจะได้หมุน หมุนให้มันตึงตัวข้อต่อสลิงตรงนี้ผมใส่เป็น น็อต ผมจะผมหูซื้อนะครับน็อตนี่อย่าง เป็นประมาณนี้ อยู่ร้านสั่งมีขายครับใส่เป็นขนาดน้อยสุด นะครับขนาดซ้ำกับสลิงนั่นแหละ นะครับขนาดซ้ำกับสลิง ให้เหมาะสมกับสลิงที่เขาใส่นะครับด้านหัวเสานะครับด้านหัวเสาเนี่ย สังเกตขาวๆบ่ สังเกตขาวๆบ่ ผมใส่เป็นโฟมฉีดนะครับ ฉีดอุดหัวเสาไว้บ่ให้น้ำมันลงไปในเสา เดี๋ยวมันสิเป็นสนิมในอนาคตนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ประมาณนี้ ทั้งหมดนี่ใช้เวลาประมาณ ผมเฮ็ดคนเดียวนะครับ ประมาณสามมื้อสี่มื้อ ตรงโคนเสานี่ เอ่อ ผมใส่สองอย่างนะครับ อันนี้เป็นแก้วกาแฟแล้วก็เอาโฟมฉีดเข้าไป กันน้ำมันลงมาแล้วก็มันนี่เข้าไปในนี่ เฮ็ดให้เป็นสนิม กับอีกส่วนหนึ่ง เฮ็ดแบบบ่ได้เฮ็ดสวยงาม เน้นสวยงามนะครับ คือเอาปูนโอบเลยนะครับ อันนี้บ่ได้เน้นสวยงามเด้อ ต้องบอกไว้ก่อน เน้นใช้งานครับ สเปคของเหล็กนะครับ เหล็กที่ผมใช้ ใส่เป็นเสา สลิงนี่ใช้เป็นขนาดนี้นะครับ สลิง มันเส้นบ่ใหญ่ดอก เส้นประมาณนี้ อันนี้ผมซื้อจากร้านวัสดุ พวก Global House ดูโฮม หรือร้านวัสดุทั่วไปก็อีมีขายครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวยึด อันนี้ผมซื้อมาเป็นแพ็คเลย อีถูก ราคาถูกกว่า เขาเอิ้นอิหยังเอิ้นเนี่ย เกลียวเร่ง เออ เขาเอิ้นว่าเกลียวเร่งนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ ถ้าไปซื้อร้านย่อยนี่อีเป็นโตละตัวละสิบบาทเลย แต่ถ้าไปซื้อตามพวก Global House หรือไอ้ดูโฮมนี่ราคาถูกกว่าต่อต่อโตนะครับ ราคาถูกกว่า เราซื้อมาเป็นเซตเลย คำนวณเอาว่าเราใช้ตัวกี่โตกี่โตนะ มันถูกกว่าครับ ลวดนะครับ ให้เลือกลวดที่มันใส่แล้วบ่ขึ้นสนิมนะครับ ผมใช้เป็นลวดนะครับ เพราะผมบ่รู้ อันนี้คือถ้าไผมีแนวคิดที่ดีกว่าก็ลองแจ้งมาก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้มื้อนี้ผม ไอ้ส่วนตัวผมใช้เป็นลวดตัวนี้ ดึงเอา เอาไว้รั้งเอาไว้รัดนะครับ การขึงสลิงนะครับ ผมขึงเป็นแบบแนวกากบาท กากบาทนะครับ แล้วก็เป็นแนวเส้นตรงระหว่างเสาสามเสาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นกากบาทเนี่ยมันนี่เฮ็ดให้พยุงสแลมที่อยู่เทิงได้ดีกว่าเฮาอีขึงแบบ มันก็แล้วแต่สูตรของคนนะครับ แล้วแต่สูตรของแต่ละคน ของผมนี่มันแค่สาเท่าไหร่หกเสาเนาะ มันก็บ่ได้มีช่องว่างอิหยัง เพราะว่ามันบ่ได้เป็นสแลมที่ใหญ่ขนาดนั้น ก็เลยล้มมาอิหยังมันก็น่าสิผ่านได้ดีกว่านะครับ ก็เลยบ่ได้มีช่องว่างระหว่างสแลนนะครับ แล้วก็ความสูงของเสานี่ครึ่งหนึ่งของเสา สมมุติเสามีหกเมตรก็ประมาณสามเมตรนะครับ ความสูงของเสาที่ผมเฮ็ดอยู่นี่นะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลย ทั้งมวลนี่ก็ส่ำนี้ครับ การขึงสแลมที่ผมเฮ็ดครับ อ่า ว่าเพิ่งเฮ็ดกับ กับไอ้กับเมียสองคนนะครับ อืม ซึ่งส่วนใหญ่ก็ผมก็เฮ็ดเลยแหละ แล้วให้เมียเก็บงาน เพราะว่าผู้หญิงเฮ็ดงานละเอียดกว่า ก็ประมาณนี้ครับ ทั้งหมด ทั้งมวลแล้ว ก็โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็ได้เห็นกันเนาะว่าเฮ็ดหยังเพิ่มเติมแหน่ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ